ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้นโอ้ย ใจให้กันด้วยโอ้ว้าวไม่ก็ รถพ่วง มันพ่วงอะไรมาอ๋อเฮ้ยไฟเขียวพอดีเลยลูกพี่เอ้ยโชคดีจริงๆมึงวันนี้ ท่อมึงนี่ ใส่อะไรนักหนาวะ โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Panther Racing ครับผม นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆเรามาขับรถตอนดึกๆกัน มา ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีรถแล้วนะฮะ เพราะว่า เขา งดออกจากบ้าน นะ โอเคครับทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรมาให้ดูแบบตื่นเต้นตื่นเต้นเลยฮะ ไม่น่าจะมี ก็ดูผมขับรถต่อไปนะ <laughs> ก็อย่าลืม นะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยโอ้ว้าวไม่ก็ ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้นโอ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น เฮ้ยไฟเขียวพอดีเลยลูกพี่เอ้ยโชคดีจริงๆมึงวันนี้ ไม่ต้องจอดนานด้วย <laughs> ไปไปไป อุ้ย นี่ โอ้โห ท่อมึงนี่ ใส่อะไรนักหนาวะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เอ้ย เนี่ย โอ้ ลูกพี่ พี่คิดจะทำอะไรเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวผมก็ตัดหน้าเอาสลับเนี่ย จะไปยัง ลีลาได้ รถพ่วง มันพ่วงอะไรมาอ๋อ คือเขาก็จะออกตอนผมก็จะไป โอเคผมไปก่อนนะ อากาศเย็นสบาย พอมาขับรถเลยรู้สึกว่าเย็นมาก โคตรสุดยอดเลย วันนี้ทั้งวันร้อนนะฮะโคตรร้อนเลยบอกไว้เลย ที่ประเทศสมุทรปราการเนี่ยโคตรร้อนเลย เจ็ดเค จะร้อนเอาหาเอาหมูเลยนักหนา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โหตกใจหมด ทำไมเขาไม่ชอบข้ามที่มันสว่างสว่างเนี่ยสะพานลอยก็มีเขาไม่เดินข้ามกันเนาะ แปลกมากเลยใกล้ๆกัน เอาละครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับทุกท่าน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง กดไลค์ด้วยนะครับผม